สวัสดีค่ะทุกคนคะตอนนี้เราอยู่ที่ ฮักเขาคอฟฟี่นะคะ ที่บ้านมุงนะคะ อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกนะคะ บรรยากาศค่อนข้างดีค่ะ เราพามาดูหินผางามนะคะ เป็น หินเขาล้านปีนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศข้างในกัน ทุกคนก่อนเข้าร้านเขาจะให้ลงรายชื่อด้วยนะคะ ร้านฮักเขาคาเฟ่นะคะ เปิด 7:30 ถึง 6:30 นะคะ 6 โมงเย็นนะ เดี๋ยวเราจะพาไปซื้อน้ำ ฮักเขาต้องมาหาเขา ฮักเขาต้องมาหาเขา เอาชาเขียวเย็นหนึ่งแก้ว ทุกคนพอเราสั่งน้ำแล้วเราก็จะได้เพจเจอร์แบบนี้นะคะ แล้วก็รอรับน้ำ เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศระหว่างรอรับน้ำนะคะ ทุกคนถ้าถามว่าบรรยากาศดีไหมคือดีมากนะคะ เรามาช่วงเย็นๆ 4 โมงเย็นนะคะ บรรยากาศ ค่อนข้าง กำลังดีนะคะ ไม่ร้อนเกินไปเนาะ ทุกคนอันนี้เป็นชาเขียวนะ อร่อยรสชาติดีเราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ แล้วเขาจะมีตู้หยอดเหรียญนะคะ ค่าขึ้นข้างบน10 บาท เดี๋ยวเราจะหยอดเหรียญ ทุกคน ทุกคนบรรยากาศดีมากค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนอีกนะ ไปดูวิวมุมสูงกันค่ะ ทุกคนวิวดีบรรยากาศดีมาก ทุกคนคะอันนี้เป็นวิวมุมสูงนะคะของ ฮักคาเฟ่นะคะ ดูหินผา สวยมาก เดี๋ยวเราจะให้ดูรอบๆเลยนะคะ นี่เป็นวิวรอบๆนะคะ ชั้นบนสุดนะคะของร้านเลย คือบรรยากาศดีจริงค่ะ แล้วก็ วิวสวย ชีวิตดูเขาชอบเขารักเขา ใกล้เขา คำคมค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปข้างล่างกัน ทุกคนที่นี่เขามีพ็อปเยอะมาก เดี๋ยวพาไปขับรถกัน รถคลาสสิก ต้องอยู่ตรงนี้แล้วล่ะ ตามมาตามมา อุ้ยดูดูดูไปถ่ายรูปกันค่ะ เขา โอ้สวยมาก ทุกคนคะที่นี่เขาก็จะเป็นทั้งคาเฟ่แล้วก็เป็นทั้งรีสอร์ทนะคะ บ้านพักเป็นหลังๆก็มีนะคะ แล้วก็เป็นบ้านรถก็มีนะคะ ทุกคนอยู่ทางด้านโน้นนะคะ แล้วก็จะเป็นนี่นะคะที่พักของเขาเนาะ รถคลาสสิกเยอะมากเลยทุกคน พิตตี้ เขาสวยเราขี้เหร่ ดู
เปิดวาล์วได้นะครับ เปิดวาล์วน้ำไหลลงมาได้นะ
อ๋อเหรอ ไหนลองดู
นะครับวาล์วเท่าไหร่
โอ้ มีที่อาบน้ำด้วย ทุกคนมีบันไดด้วย มีบันไดด้วย โอ้โห เลิศเลย perfect เสียวๆขาสั่นอยู่
อันนี้สายเลยต้องนั่ง ถ้ายืนถ่ายแล้วขามันสั่น
<laughs> ทุกคนขาสั่นเล็กๆ โอ้ย ทุกคนมีสระน้ำเป็นรูปหัวใจด้วยนะคะ นี่เลย บรรยากาศที่พัก คือวิวดี ดีมาก เห็นไหม ล้อมรอบด้วยเขา เดี๋ยวเราพาไปดูตรงรถบ้านกัน
ใหญ่ๆ อันใหญ่แต่ตรงโค้ง เริ่มสั่นแล้ว ยิ่งกว่าสกายวอล์กอีกนะเว้ย
ส้ม
ทุกคนบรรยากาศดีมาก
เดี๋ยว
แต่อันเนี้ยเสียวมาก เพราะว่าเวลาเดินขึ้นมาจนถึงสุดอ่ะ มันจะสั่น นี่ สวยไหมสวยเนาะบรรยากาศดีมากตอนเย็น ทุกคน บ้านรถมีแอร์ด้วยนะคะ ดูสิ ค่ะทุกคนคะสำหรับคลิปนี้นะคะส้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปนี้เราพามาเที่ยวภูเขาหินล้านปีที่บ้านมุงนะคะอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกนะคะ แล้วคลิปหน้าเราจะพาไปที่ไหนทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ในการทำคลิปสำหรับวันนี้ส้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ กดติดตามไว้นะ